รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สุดยอดลายมือที่สวยที่สุดใน 36 โลกมันสุดทรงพลังเห็นแล้ววิ่งเป็นม้าด้วยวิญญาณจิ้งจอกสยาม ไม่ไหวแล้วพี่
แชมป์แชมป์
และคนพิเศษฟันธงโลกล่มสลายด้วยวิธีที่คุณจะโคตรอึ้ง ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องผมแชมป์พิรพลครับวันนี้เรามาสร้างประวัติศาสตร์กันฮะช่วงสุดท้ายเราจะพาพี่น้องไปเจอกับอัจฉริยะคนใหม่วงการศิลปะของโลกที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่มีทางที่คุณจะเดินผ่านงานของเขาแล้วไม่หันมาดู และช่วงกลาง นี่จะเป็นครั้งแรกในโลกที่เราจะใช้ สร้างอาร์ต แต่ช่วงแรกครับผมขอพาพี่น้องไปพบกับหนึ่งในคนที่ลายมือสวยลายมือหล่อที่สุดในโลกสวยถึงขนาดที่ว่าเห็นแล้วคุณคึกถึงขนาดอยากจะติดปีกโดดจากตึก If you're ready 1 2 3 จัดไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ Sport Mafia กีฬาตัวพ่ออยู่กับตัวพ่อขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ที่เขียนตัวหนังสือสวยที่สุดพี่จินดาเนื่องจำนงแห่งราชภัฏราชนครินทร์ฉะเชิงเทรา ผมจะคันมากเวลาเห็นคนที่มันเขียนไม่รู้เรื่องอ่ะจนหลายคนบอกว่าถ้าลายมือไม่ดีก็ไปใช้เทคโนโลยีไปใช้คอมไปใช้อะไรก็แล้วแต่จนหลังๆคนบอกว่าการเขียนเชยมันต้องพิมพ์ พี่กับย้อนอดีตคนอื่นเขาพิมพ์กันหมดพี่กับเขียนเพราะอะไร
ก็มองเห็นความสำคัญของการเขียนเพราะว่าปกติเราทุกคนก็ผ่านฝึกการเขียนมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ครับ
อันนี้อาจจะโตมาจากคอมเด็กรุ่นใหม่แต่เด็กรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาก็เริ่มจากเขียนฉะนั้นการเขียนก็เหมือนกับทักษะอื่นมันสามารถฝึกพัฒนาได้ฉะนั้น
ครับ
ก็มาอยากให้ศาสตร์ตรงด้านการเขียนเนี่ยซึ่งมีติดตัวอยู่แล้วเนี่ยแต่ไม่ได้ถูกใช้เอามาใช้ขึ้นมาก็สามารถทำได้ทำให้สวยงามได้ด้วยวิจิตรได้ด้วย
ครับ ครับ มันสุดยอดมากคือสิ่งที่เวลาคุณพิมพ์ในคอมหรืออะไรมันไม่มีวิญญาณ
ครับ
แต่เวลาเราเขียนเนี่ยไม่อันเนี้ยอย่างชอช้างแชมป์อย่างเงี้ย
ฮะ
คือ โดยธรรมชาติคนทั่วๆไปที่ไม่ได้มี skill ในด้านการเขียนเนี่ยเราจะมีลายมือของเราเอง
ใช่
ซึ่งพอเรามีลายมือของเราเองเนี่ยเราไม่สามารถจะไปเขียนอย่างอื่นได้นี่พี่แบบคือพี่ต้องยังไงฮะพี่ต้องสะกดจิตตัวเองเพราะนี่คือชอช้างในแบบหลายสิบสไตล์เลย
หลายแบบนี่ก็จะมาจากตัวพื้นฐานอย่างเช่นตัวริบบิ้นถ้าเราเข้าใจตัวพื้นฐานแค่แบบเดียวก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันขยายแบบได้หลายๆแบบเลยเราสามารถประดิษฐ์ออกแบบได้นะมันมาจากลายเส้นธรรมดาจากริบบิ้นแบบ ไม่มีหัวไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วจากมีหัวหัวกลมหัวบัวตัวเอ็นตัวประดิษฐ์เข้าไปแล้วก็ได้อารมณ์ feeling ว่าเราจะใส่เส้นคู่เส้นอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันจะต่อยอดอะไรหลังจากที่เราได้หนึ่งแบบแล้วดังนั้นก็ถ้าเริ่มต้นก็จากพื้นฐานก่อนแล้วเราค่อยๆคลี่คลายเอาก็สามารถทำได้
คือเมื่อมีพื้นฐาน
ครับ
เหมือนฟุตบอลถ้าเกิดคุณเตะอย่างนี้คุณก็ถ้าคุณแปได้คุณก็จิ้มได้คุณก็ข้อได้คุณก็ส้นอะไรได้
ใช่ครับใช่ใช่พื้นฐานก่อน พิมพ์ได้ใช่ เพราะคนมาดูปุ๊บก็เหมือนอยากไปเตะฟุตบอลเข้าโกเลยแต่พื้นฐานมันไม่ได้ไงฉะนั้นพื้นฐานตรงเนี้ยถ้าได้ปุ๊บมันก็ต่อยอดไปเองได้โดยอัตโนมัติ
คือผมเนี่ยเป็นคนธรรมดาผมดูมันสวยไปหมดเลยกอไก่ถึงฮอนกฮูกพี่จินดาบอกเลยถ้า วันนี้ตึกถล่มไปพี่ต้องเอาแผ่นเดียวออกไปเนี่ยกอไก่ฮอนกฮูกพี่จะเอาแผ่นไหนออกไป
ในนี้แหละครับ
ทั้งหมดเนี่ยแหละกอไก่ถึงฮอนกฮูกเนี่ยโซนเนี่ย
ต้องออกแผ่นเดียว
แผ่นเดียว
ต้องชอช้างนี่แหละครับ
ทำไมฮะ
เพราะผมมาคุณแชมป์
โอ้โห
ต้องไปด้วยกัน
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้สุดยอดสุดยอดจริงพี่เวลาจะเขียนบอกให้ลายมือดีอ่ะมันมีเคล็ดลับไหมคือนอกจากบอกใจเย็นๆ เขียนให้สลวยใช้เวลาละเอียดเอาเคล็ดลับในการเพราะพี่เป็นคนที่เขียนแล้วแบบน่าอ่านอ่ะแต่บางคนที่เขาเขียนเนี่ยมันอ่านไม่รู้เรื่องอะเคล็ดลับในการเขียนให้สวยของสำหรับพี่คืออะไร
โอเค หนึ่งสติครับตัวเดียวเลย
สติ
มีสติปั๊บสมาธิอะไรต่างๆกันมาจากนั้นถ้าเราอยู่กับเวลาอยู่กับตัวเองแล้วเรามีสตินะทำอะไรทุกอย่างก็ได้ดีเมื่อเราอยู่กับตรงเนี้ยสมาธิเนี่ย จะเขียนรูปจะเขียนรูปจะเขียนตัวอักษรจะทำอะไรต่างถ้าเรามีสติมีสมาธินะจะทำสิ่งนั้นได้ดีว่าไหมคุณแชมป์
ไม่ใช่สักแต่ทำ
ไม่ใช่สักแต่ทำ
คือถ้าจะเขียนกอไก่ให้เหมือนกอไก่สุดท้ายในชีวิตมันก็จะเป็นไก่ที่สวย
ฮะ ใช่เพราะเรามีความตั้งใจปุ๊บเนี่ยหลักการมันมาปุ๊บสิ่งดีต่างๆสิ่งที่เรารู้มีมากมายแต่เรามีสติมีก็สมาธิเราจะไปได้เอง
ซึ่งสติเนี่ย
นะครับ
เมื่อคุณมีคุณจะทำในสิ่งที่คุณไม่คิดว่าคุณจะทำได้เขียนสติกับหัวนั่นน่ะ
ใช่อันนี้มัน่ประสาทสัมผัสแล้วนะฮะ
พี ทำ พี่คือผมบางคนสะกดให้ถูกยังยากพี่เขียนไปอีกโลกเลยพี่เขียนนี่คือสติกับหัวผมเข้าใจถูกไหม
เหมือนให้ทบทวนตัวเองครับให้ฝึกประสาทสัมผัสการมองได้หลายๆมุม
แล้วมันต้องอ่าน ยังไงให้มันเป็นสติ
ส่องกระจกก็ได้ครับนะเรากระจกส่องนะฮะหรือเหมือนเรานั่งรถ
ฮะ อ๋อ
ambulance ตามหลังมาเรามองปุ๊บเห็นเลย
ไม่ถ้าจะอ่านให้นี่เป็นสติคือต้องมาเอากล้องมาเซลฟี่อย่างเงี้ยหรือยัง
ได้ครับได้
แล้วมันจะอ่านเป็น
ใช่อ่านชัดเลยเป็นไหมครับ
เฮ้ย
เป็นไหมฮะเป็นไหมครับ
เฮ้ย
นะฮะ
กล้อง เฮ้ย เออว่ะ
คือมันมีมุมมองสะท้อนตัวเองด้วยฮะถ้าเราทำอะไรแล้วเรามองมุมกลับมองหลายๆมุมมันเหมือนทบทวนแล้วก็มองได้หลายๆมุม
เข้าใจพี่ผมขออนุญาตจับมือหน่อย <laughs> แล้วก็ได้ฝีมือพี่ไปสักนิดแล้วพี่เนี่ยนะ พี่เนี่ยจะทำให้ประเทศนี้มีคนตายมากขึ้น
เพราะอะไรครับ
นี่ พี่เขียนอันเนี่ยดู ไปให้สุดคือผมไม่อยากจะเชื่อว่าไอ้คำสามคำของพี่เนี่ย มันทำให้ผมเนี่ยอยากโดดออกจากหน้าต่างเลยนะคือเนี่ยโอ้โหพี่มันยิ่งใหญ่มากสีไปให้สุดโอ้โหมันไปดีกว่าพี่ ไม่ไหวแล้วพี่โอ๊ย
เอา แชมป์เอาจริงเหรอ มาครับมา
มีระเบียงนะ มีระเบียงโอ้พี่คือการจะวาดอะไรให้มันมีพลังขนาดนี้ มันไม่ใช่ทุกคนทำได้นะ
เดี๋ยวผมจัดให้ดีกว่า
เฮ้ยจริงป่ะ
จัดไป จริงครับ
ผมแชมป์จัดไป
แชมป์จัดไป
จินดาจัดให้
โอเค เข้ากันเลยครับ
เข้าไหมฮะ
จัดไป
จัดไป
ไปให้สุด
ฉะนั้นนะครับจะจัดไปอะไรทำให้สุดและช่วงหน้าเราสุดๆแน่นอนเพราะว่า Miss Thailand World นางงามวิวพงษ์ชนกของเรามีความฝันครับความฝันว่าอยากจะสร้างงานโดยการเตะฟ้าสร้างศิลปะมันกำลังจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกและถ้าเกิดตัวอักษรสามารถเป็นศิลปะได้กีฬาเป็นศิลปะได้ทุกอย่างเราสามารถทำได้ช่วงหน้าเรา
จัดไป